น้ำตาลเทียมหรือสารให้ความหวานคือวัตถุที่ผลิตขึ้นมาเพื่อแต่งเติมรสชาติหวานให้กับอาหารและเครื่องดื่มแทนน้ำตาลธรรมชาติ โดยให้ความหวานมากกว่าน้ำตาลธรรมชาติหลายร้อยเท่า ซึ่ง Aspartame เป็นหนึ่งในน้ำตาลเทียมที่ได้รับการยอมรับจากองค์กรด้านอาหารและยาในหลายประเทศ ว่ามีความปลอดภัยสามารถใช้เป็นสารให้ความหวานทดแทนน้ำตาลได้ เช่นเดียวกับขันธสกรหรือแซคคาริน และน้ำตาลหญ้าหวานหรือสตีเวียเป็นต้นส่วนกรณีที่องค์การอนามัยโลกเตรียมประกาศจัดประเภทสาร Aspartame ให้เป็นสารที่อยู่ในกลุ่มสารที่มีความเป็นไปได้ว่าจะก่อมะเร็งในมนุษย์หรือกลุ่ม สอง บี นั้นนายอนันต์จงแก้ววัฒนานักวิจัยอาวุโสศูนย์พันธุวิศวกรรมและเทคโนโลยีชีวภาพแห่งชาติหรือไบโอเทค สวทช ได้กล่าวถึงเรื่องนี้ไว้ว่า
คือองค์การอนามัยโลกมีหน้าที่ในการที่จะแจ้งให้สาธารณชนทราบว่าอะไรที่มันเป็นอันตรายหรือไม่เป็นอันตราย หน่วยงานพอพูดมาว่ามันมีความเสี่ยงที่จะเป็นมะเร็งเนี่ยก็ต้องไปดูว่าความเสี่ยงนั้นมีมากน้อยขนาดไหน ซึ่งองค์การอนามัยโลกไม่ได้ชี้ชัดลงไป โดยเฉพาะ Aspartame หรือสารที่ให้ความหวานแทนน้ำตาล ซึ่งพบได้ในอาหารทั่วไป โดยเฉพาะอย่างยิ่งในน้ำดื่ม หรือโซดาที่เป็น diet ทั้งหลายครับตัวนี้ใช้เวลาในการศึกษามาเป็นหลายสิบปีจนกระทั่งมันมีการศึกษาอยู่ชิ้นหนึ่งในประเทศฝรั่งเศสแล้วเขาก็ไปพบในวารสารเป็นการตีพิมพ์ซึ่งได้ออกมาในประมาณ สองสาม เดือนที่ผ่านมาการศึกษานี้เก็บข้อมูลตั้งแต่ปี สองพันเก้า จนถึง สองพันยี่สิบเอ็ด สิบสอง ปี เพราะว่าการสะสมของการเกิดมะเร็งจะไม่ได้เกิดขึ้นในเวลาอันสั้นต้องดูการสะสมเพราะฉะนั้นข้อมูลออกมาค่อนข้างน่าสนใจคือว่ากลุ่มประชากรที่ไม่ชอบอาหารไดเอททั้งหลายเนี่ยต่อ หนึ่งพัน คนนะครับจะมีคนเป็นมะเร็ง สามสิบเอ็ด คน แต่คนกลุ่มที่กินเป็นประจำ หนึ่งพัน คนเนี่ยจะเป็นมะเร็ง สามสิบสาม คน ซึ่งจะเห็นว่ามันมีความแตกต่างอยู่ สามสิบเอ็ด กับ สามสิบสาม ถ้าเกิดเราลดมาเหลือ หนึ่งร้อยเนี่ยเป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ยก็หมายความว่าความเสี่ยงของการที่จะเกิดมะเร็งในกลุ่มที่รับประทานไดเอทโซดาเนี่ยสิบสอง ปีคือ ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ ที่มาบอกแบบนี้แสดงว่าเขาเห็นว่ามันมีความเสี่ยงเกิดขึ้นนะ ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ น่ะอาจจะเป็นความเสี่ยงที่อาจจะเป็นประเด็นแต่น้อยมากฉะนั้น category ของ Aspartame อยู่ที่ สอง บี ซึ่ง สอง บี ถ้าถามว่าเกี่ยวข้องกับประชาชนทั่วไปอย่างเราเนี่ยไม่ได้มีผลเลย สอง บี ที่เราใช้กันอยู่คืออย่างว่านหางจระเข้แล้วก็ผักดองโดยเฉพาะแตงกวาดองที่อยู่ในพวกแซนด์วิชหรือในแฮมเบอร์เกอร์ต่างๆอยู่ในแค่ สอง บี เหมือนกันนะครับแต่ประเด็นสำคัญคือเรื่องของปริมาณของสารเคมีที่อยู่ในนั้นถ้าหากรับประทานมากเกินไปก็อาจจะเกิดผลเสียต่อร่างกายถ้าอยู่ในปริมาณที่พอเหมาะเพราะว่ามันอะไรที่ไม่ได้มีประเด็นต้องมานั่งกังวลอะไรตอนนี้
ทั้งนี้ปกติองค์การระหว่างประเทศเพื่อการวิจัยมะเร็งหน่วยงานในสังกัดองค์การอนามัยโลกได้จำแนกสารต่างๆไว้สี่กลุ่มตามระดับความเสี่ยงคือ กลุ่มหนึ่ง สารก่อมะเร็งในมนุษย์เช่นยาสูบ แร่ใยหิน ผลิตภัณฑ์เนื้อแปรรูป กลุ่ม สอง เอ สารที่อาจก่อมะเร็งในมนุษย์เช่นสารกำจัดวัชพืชและเนื้อแดงเป็นต้น กลุ่ม สอง บี สารที่มีความเป็นไปได้ว่าจะก่อมะเร็งในมนุษย์ และกลุ่ม สาม ไม่สามารถจำแนกได้ จึงเห็นได้ว่า Aspartame ยังอยู่ในกลุ่มที่อันตรายน้อยกว่าเนื้อแดงที่เราบริโภคกันเป็นประจำด้วยซ้ำ อย่างไรก็ตามแม้ยังไม่มีข้อมูลที่ยืนยันแน่ชัดว่าการบริโภค Aspartame ก่อให้เกิดมะเร็งในมนุษย์ได้ การบริโภคอาหารเครื่องดื่มที่ใส่ Aspartame รวมถึงน้ำตาลเทียมชนิดอื่นๆ ยังคงบริโภคได้อย่างปลอดภัย ตราบใดที่ไม่มากเกินไปแต่เนื่องจากปริมาณน้ำตาลเทียมเป็นเพียงตัวเลือกหนึ่งในการควบคุมปริมาณน้ำตาลของร่างกายเท่านั้น ผู้บริโภคจึงควรศึกษาข้อควรระวังและข้อจำกัดในการบริโภคน้ำตาลเทียมแต่ละชนิดอย่างถี่ถ้วน โดยเฉพาะผู้ที่มีโรคประจำตัวควรปรึกษาแพทย์ผู้ดูแลก่อนการบริโภคน้ำตาลเทียม นฤมล อุดมพร รายงาน